พบกับผม Toze Channel ต่อช่วงสุดท้ายของทะเลแม็กที่สุดขีดที่เมืองแกลงนะครับผม สนับสนุนโดยระยองเพลย์ครับ <coughs> มาที่สปาศึกษาธรรมชาติป่าชายเลนบ้านแสมผู้หรือว่าทุ่งโปรงทองนะครับ นะเราไปกันสั้นๆนะสบายๆนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็เริ่มเย็นแล้วนะครับ ใกล้มืดแล้วนะครับ <coughs> สวยงามมากๆ คือมันแบบแต่ตอนตอนเดินก็ระมัดระวังนิดนึงนะ สนับสนุนโดยเทศบาลตำบลปากน้ำประแสจังหวัดระยองนะครับ อื้อหือ สวยมากๆตรงนี้สวยมากครับ ตรงนี้สวยมาก นี่ครับ ทุ่งโปรงทองแสมผู้หมู่เจ็ด นะครับค่อยๆเดินนะครับ นะจะเป็นป่าชายเลนด้านใน นะมีเรือจอดอยู่ตรงนี้ นี่ครับตะบูนดำ อืมสะพานมาศึกษาธรรมชาติ <coughs> นะครับ ตอนนี้ถือว่าดีนะที่ฝนไม่ตก บรรยากาศร่มรื่นมากๆนะครับ โกงกางใบเล็ก อือหือ นี่ครับ อือหือ ก็เป็นอย่างนี้ครับ ธรรมชาติ อันร่มรื่นและสดชื่น ลดโลกร้อนด้วยคาร์บอนเครดิต อันนี้สวยครับ ทางสวย ทางแยกครับ ตัววายเลย นะครับ ค่อยๆเดินนะครับ มาแล้วค่อยๆเดินด้วยนะครับ ช่วงสุดท้ายแล้ว นะครับ ได้ โอเคเดี๋ยวครับประมาณนี้แล้วกัน นะครับผมแล้วพบกับผม Toze Channel ได้ได้ใหม่นะครับในโอกาสหน้า นะครับผมมีโปรงแดงด้วย สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน แสงอาทิตย์ คอยครับใกล้พระอาทิตย์ใกล้ตกดินแล้วนะครับผมไปพบกันใหม่โอกาสหน้านะครับ สวัสดีครับ